ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาแหกคุก ของเจ้ากวางตัวนี้ครับผมแหกคุกกวาง 99 คืนในป่าไปแล้วผม ง่ายๆไปเฮีย มาครับผม อันดับแรกก็ต้องปีนไอ้เฮียนี่ก่อน เฮียทำไมอะ ไอ้วัวนี่ทำไม เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ เชโด แบบที่คุ้นเคย แบบที่คุ้นเคย ยังดังเดิม Let's go ชนะมาขยะปั๊มมิมไมโซอีจะ ไทยแลนด์ทำไมมิมแอลโลฮะหมดทุกคน ไม่เจ้ากวางผมเจ้ากวางที่คือตูดตูดกูตอนนี้กูจะ เสียงอย่างเหมือนน่ะ กวางที่เคยเล่นดาบกูนะเหี้ย แล้วไปเปิดสวิตช์ ไอ้กวางเปรต อ๋อหนมนะหนมนะกวางเอ้ยหนม อะจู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 วาย วาย อีเอ กวางไอสัตว์ กวางไอ้เหี้ยกูตกใจนะ เอาหัวฮะ มาครับทุกคนมาเปิดห้องทุกห้องแม่ง ห้องที่มี เอาพลั่วมาอย่างเหมือนเดิมอ่ะ ทุกคนอย่างคุ้นเคยแบบเนี้ย แบบเนี้ยมั่งอย่างคุ้นเคยอย่าไม่ก๊อปปี้ก๊อปปี้ คนทำคน ก็ไม่รู้นะคะ บี้มาวัน400,000วออฟแล้ว เยโดมาครับ Let's go ชนะมาขยับปั๊มมีไมโซไทยแลนด์นะแม่ ไอ้รู้ดีดีทุกลบได้ Let's go อย่ามาขยับ โอ้โห เหี้ย ยังกูปีนขึ้นทางนี้ก็ได้แล้วมึงโดดโดดเหี้ย อี อี ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไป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  มาหนึ่ง เย็ดเอ้ยไอตัวนี้ตาแดงว่ะ คิดว่าจะเล่นดาบกูได้เหรอ ปีนี้เชี่ยวชาญมากครับผมทุกคน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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 เอ้ยไอ้เหี้ยไม่น่าตกเลยสุดเลย เหี้ย โอ้สวัสดสวัสด Yes God ไม่จ้าไม่จ้าไม่จ้า แม่จ๋าช่วยด้วย คุย ฉัน เฮ้ยแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า มันได้หาข้างนี้ เออเข้าไป ตั้งสมาธิ ตั้งสมาคุยใหญ่ๆ ไอ้ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ ไป let's go ฉันมาขยับปะ อย่ามานะอย่ามานะ อย่ามา อย่ามานะโยมันบาป เออ เขาแบบเหงื่อจูจ้าจูจ้าแน่นอนทุกคน มาทุกคน เออมีเด็กด้วยเยโด เปรี้ยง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  เปรี้ยง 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 เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เปรี้ยง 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 เปรี้ยงยังไม่หลับ เออลึก เมื่อก่อนอันนี้ผมใช้ไป10 รอบแล้ว รอบเดียวน่าจะชินแล้วแหละ แบบที่คุ้นเคย ตุก ตุก กุมาชิมิตา กุมาตามิยะ เซโตเซโย กุมายา กุมาเซโต ทูลาลา ง่ายมาก เอาบิ กวาง นี่ผมก็อินเลยนะ Let's go ชนะมาขยับปั๊มมิม ต้องปิดท่อนี่รู้เลย ชึบ ปิดท่อหนึ่งนะผม ท่อสองนะ ท่อสอง ปิดท่อที่สอง สี่ ท่อที่สอง แล้วก็ ท่อที่ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ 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 คือ เดี๋ยวกูแตก กุมายา กุมาเซโตรทูลา ลืมทาง ก็คนมันไม่ค่อยได้ มาครับทุกคน เออ ครับผม โต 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 Let's go ชนะมาขยับปั๊มมิมมา Let's อุ้มอย่างแรงอะประเด็น อีโดกวางแม่ง ไม่ได้แดกกูหรอก ที่มือผมนี่เหงื่อผมเยอะเหงื่อผมเต็ม ขอเช็ดมือหน่อยนะทุกคน มา เยตุ ค้างกัน ต่อแต่ ทุกคนเกมเนี่ยผมไม่เล่นมาประมาณหลายปีก็ประมาณ2 ปีได้แล้วอะ เชโดต้องมองบนตลอด มันตุยหรือเปล่าเฮีย เคมเมมูจัง คือจะหยิบไปหลายๆแผ่นทำเพื่ออะไร ก็วางปุ๊บ อ๋อนี่แหละ เกมนี้ แม่งอย่างเหี้ยเลย กูมา เซโตรทูลาลา เจี๊ย โอ้ยเชี่ย ตายหรือเปล่าวะ ไป ไปแล้วจ้า คุณ ได้เวลาจบคลิปนะผม ได้เลือดที่น้อยมากเลยอ่ะ หัวอีอีไม่ภูมิใจสิ่งนี้ครับผมมัน ก็ นี่นะครับผม นี่แบบนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างที่ นะผม สิ่งที่ทำไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน มันอาจจะทำได้ก็ได้นะครับ มา เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ยาฮู กินครีปรีหน่อยนะครับ นี่ครับผม ก็ จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับเนี่ยผมค่อยเจอกันคลิปหน้าครับผม บาย